ก็ยินดีต้อนรับสู่ไกด์อันยิ่งใหญ่นะครับ พามาดู mod ที่อยากได้ทั้งหมดในไอเทม แล้วก็แถมเทคนิคลับๆ อย่าลืมนะ เน้นย้ำของระดับ magic จะมี เราไม่รู้ว่ามันมี mod อะไรบ้าง เป็นปัญหานะครับทุกคน นี่แหละผมก็ใช้วิธีนี้เทคนิคนี้นะ ในการทำให้ตัวละครมันแข็งแกร่งขึ้นนะทุกไม่น่าเชื่อว่า นี่จะเป็นกองทัพของ OkamiJ ผู้นี้ มีหมาตัวหนึ่งกับโครงกระดูกอีก 12บวก1นะฮะ เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมโอ้โหเป็นรูปหัวใจเลยนะเนี่ยนะก็ยินดีต้อนรับสู่ไกด์อันยิ่งใหญ่นะครับบอกเลยว่ายิ่งใหญ่ก็แนะนำมือใหม่อีกแล้วนะมือใหม่หลายคนไม่รู้แน่นอนนะครับกับไกด์ที่ชื่อว่าพามาดู mod ที่อยากได้ทั้งหมดในไอเทมแล้วก็แถมเทคนิคลับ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 ให้นะครับผมจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับผมก่อนอื่นต้องขออธิบายเกี่ยวกับ mod prefix แล้วก็ suffix สำหรับมือใหม่หลายคนที่ไม่รู้นะครับผมมันคืออะไรนะฮะเริ่มต้นที่ไอเทมระดับ magic นะระดับ magic ก็ง่ายๆนะทุกคนชื่อมันจะเป็นสีแบบว่าน้ำเงินนะครับน้ำเงินอ่อนๆนิดนึงนะดูชื่อมันแบบนี้นะฮะ อันนี้ก็ใช่นะครับผมนี่ G-Bell ของผมก็ใช่นะอุ๊ยกดค้างมันไม่มานี่ มันก็จะมี mod prefix แล้วก็ suffix อย่างละหนึ่งนะทุกคนนี่เห็นไหมตรงตามที่ผมพูดไหมอย่างละหนึ่งนะครับแล้วก็ G-Bell ก็มีเหมือนกันแต่ภาษาไทยมันทับซ้อนกันนะมันจะมีได้อย่างละหนึ่งเท่านั้นนะสำหรับไอเทมที่เป็นระดับ magic นะครับอันนี้คือระดับ magic นะเรียกกันระดับ magic ส่วนไอเทมที่เป็นสีทองนะครับก็คือระดับ rare นั่นเองนะครับอันนี้มันเห็นไม่ชัดอะตัวหนังสือมัน ออกจากบังกันนะเอารองเท้าดีกว่าเห็นชัดนะครับ นี่มันก็จะมี mod prefix แล้วก็ mod suffix ใช่ไหมถ้าให้พูดถึง mod prefix มันเป็น mod ประเภทไหนตามอารมณ์ความรู้สึกของผมนะมันเป็น mod แบบบูบูนะครับบูบูนะอย่างเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่แบบ mod แบบกายภาพนะครับเพิ่มเลือดเราเพิ่มเกราะเพิ่มโล่พลังอะไรประมาณนั้นนะทุกคนแล้วก็ถ้าเป็น mod suffix อะตามความรู้สึกของผมอีกแล้วนะฮะเป็น mod ประเภทแบบ support นะครับ support แบบต้านทานไฟเพิ่มความเร็วอะไรประมาณนั้นนะเอาตามความรู้สึกนะฮะมันจะเป็นอารมณ์ประมาณนั้นแล้วก็ mod prefix กับ suffix ในของ rare นะครับจะมีอยู่3นะครับอย่างละ3นะ mod prefix ก็มี3 mod suffix ก็มี3นะในรองเท้าของเราเนี่ยมี2อันอยู่เนาะเพราะว่าเป็นต้านทานไฟกับน้ำแข็งเราสามารถเพิ่มได้อีกหนึ่งนะโดยการหาไอเทมที่เกี่ยวข้องมาเพิ่มนะเราจะยังไม่เจาะลึกไปนะครับผมก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับเนี่ยอย่าลืมนะเน้นย้ำของระดับ magic จะมี prefix suffix อย่างละ1ของระดับ rare จะมี prefix กับ suffix อย่างละ3นะครับมันจะเกี่ยวข้องในการหา mod ที่สุดยอดของเราในคลิปนี้นั่นเองนะครับเมื่ออธิบายกันเสร็จแล้วนะพามาดูนะ OkamiJ จะพามาดูยังไงนะครับผมสมมุติว่าเราอยากทำหมวกหรือว่าหาซื้อหมวกสักอันนึงนะครับเราไม่รู้ว่ามันมี mod อะไรบ้างเป็นปัญหานะครับทุกคนเราก็จะแก้ไขปัญหาโดยวิธีการนี้เลยแล้วก็ poe2 db ทุกคนพิมพ์ไปแบบนี้เลยนะครับมันจะเป็นฐานข้อมูลของเกม POE2 ทั้งหมดบอกว่ามันเริ่มตั้งแต่วันไหนด้วยเป็นฐานข้อมูลใหญ่นะครับแล้วก็ลดจอลงนิดหนึ่งข้างบนนี้จะมีคำว่า mod อยู่ใช่ไหมครับเลือก mod ครับผม Mod เราก็เลือก mod นะ นี่มันก็จะโชว์ว่า มี mod ในอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ เราจะดูหมวกแล้วเป็นหมวกอะไรทุกคนต้องหาหมวกที่อยากได้นะ ของผมอ่ะเป็นหมวก Strength กับ Int แล้วกัน เพราะว่าผมใช้เกราะกับโล่พลังนี่เลยนะครับ ในเว็บไซต์ก็จะแสดง prefix นี่ prefix อยู่ฝั่งนี้ครับผม แล้วก็ suffix อยู่ฝั่งนี้นะ อย่างที่บอกไปในของ rare มีอย่างละ3นะครับ เน้นย้ำเน้นย้ำนะ สำหรับมือใหม่ทุกคนเลยนะครับ เราอยากได้อะไรบ้างนะ mod อันไหนที่แบบเฟี้ยวฟ้าวสำหรับเรานะครับ แค่นี้แหละเราก็จะเห็น mod ที่เราอยากได้แล้วทุกคน แล้วเราก็จะไปหากันนะ หรือว่าลองอันอื่นบ้างลองอันอื่นบ้างรองเท้า strength int นะ นี่ก็มีเหมือนกันนะครับ มีเหมือนกัน เราก็เลือก mod ที่เราอยากได้กันนะ แล้วก็ ไปดูเทคนิคลับกันดีกว่านะครับ เทคนิคลับก็คือยังไงนะ ผมจะพาทุกคนเนี่ยเอา mod เนี่ยไปหาซื้อในตลาดนั่นเองนะครับผม ซึ่งถ้าเรา craft เองยากอยู่แล้วนะฮะมันยากเราไปหาซื้อเอาดีกว่า ก็ PoE2 Trade นั่นเอง นี่เลยนะครับ สมมติว่าใครยังงงๆพวกลิงก์พวกอะไรนะ เดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้ description ให้นะครับคำอธิบายใต้คลิปของเรา เปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับ เพื่อการง่ายต่อการค้นหา mod อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะ เราดูหมวกใช่ไหม เราก็เลือกอันนี้เป็นหมวกครับทุกคน เราก็เลือกอันนี้เป็นหมวก ทุกคนเลเวลน้อยนะ อยากได้ของที่ไม่เกินเวลตัวเองก็มาใส่เวลตรงนี้นะครับ แล้วก็จากนั้นหมวกของผมอ่ะอยากได้เกราะกับโล่พลัง 1 ขึ้นไปนะครับ ก็ใส่ 1 ขึ้นไปนั่นเอง นี่มีอะไรอยากได้บ้างนะ ถ้าผมอยากได้แบบสุดยอดเลยนะ สุดๆเลยนะ เราก็ไปหา อยากได้ค่าเกราะครับ เราก็กดค่าเกราะมาเนาะก๊อปได้นะครับ เราจะเห็น tier ด้วยนะว่ามันเพิ่มสูงสุดถึง tier ไหนนะครับทุกคน เป็นไง สุดยอดไหม สุดยอดนะฮะ ผมอยากได้บวกค่าเกราะ มีอะไรน่าสนใจอีกไหมนะ เพิ่มเลือดก็ดีนะครับ มาดูว่าราคามันจะแพงอะไรขนาดไหนนะ เราก็ไม่ต้องหาแบบเป๊ะๆก็ได้นะครับผม ไม่งั้นนี่ไม่มีตังค์พอที่จะซื้อนั่นเองนะครับ ต้านทานก็อาจจะยังไม่เอาละกัน อันนี้น่าสนใจสำหรับสาย minion นะครับ เลเวลของ skill minion ทุก skill บวก 2 จัดไปครับ นี่เลเวลของ skill minion นะ บวก2แล้วก็ใส่ขั้นต่ำ2ไป อ่ะ แค่นี้แล้วกันเราก็ search หาเลยครับผม Enter ไปที่ช่องแถวนี้ก็ได้ นี่ราคา1 x 2ขึ้นไปนะครับทุกคนนี่ค่าเกราะค่าอะไรก็เยอะนะ อยากได้ค่าไหนเป็นพิเศษเราก็กดที่ค่านั้นได้ทุกคนเนี่ย สมมุติว่าผมอยากได้โล่เป็นพิเศษใช่ไหมกดที่โล่นะมันจะเอาโล่ที่สูงสุดใน ตลาดมาให้เราเลย เดี๋ยวมันราคามันก็จะแพงขึ้นนะ เนี่ยเราก็หาไปนะครับ แล้วก็อาจจะใส่ราคาไม่เกินเท่าไหร่ก็ได้นะครับ เป็นราคา Exalt แต่ไม่เกินกี่บาทตามงบก็ได้เนาะ ประมาณนี้ประมาณนี้ ในนี้ก็คลิกได้เหมือนกันนะครับ อยากได้เกราะเยอะๆ ใน prefix ของมันเลยก็ได้ นี่เกราะ 77 นะ เยอะที่สุดก็ทำได้เช่นกันนะครับ นี่บวกเลเวล 2 มีต้านทานน้ำแข็งด้วยดีไหม ดีมากๆเลยผมซื้อมาใส่ดีไหมเนี่ย ดีกว่าของผมเยอะเลยนะเนี่ย1 x เองนะครับ เดี๋ยวเปรียบเทียบกันชัดๆ นี่นะ นี่แหละผมก็ใช้วิธีนี้เทคนิคนี้นะในการทำให้ตัวละครมันแข็งแกร่งขึ้นนะทุกคนเล่นง่ายขึ้นนะครับช่วงเลเวลก็ 71 แล้วนะครับก็อยู่ช่วงของการเปิดแผนที่เล่นนะ ก่อไปเรื่อยๆนะครับว่างวันละ 2-3 ชั่วโมงก็จัดไปนะครับผม
แล้วก่อนจะจากไปก็ต้องขายของสักหน่อยนะครับผมก็แนะนำนะครับคลิปที่ผ่านมานะครับแนะนำมือใหม่วิถีโซโล่นะครับเริ่มต้นตัวแรกหาของมาใช้เบื้องต้นอย่างไรนะแบบ basic basic นะก็มีเทคนิคอยู่นะไปดูกันได้นะครับผมแล้วก็ไม่อยากให้ทุกคนพลาดการเคลียร์ map นะครับผมก็แวะไปดูเทคนิคได้นะครับผมแล้วก็สุดท้ายนี้นะซูมออกอีกแล้วนะซูมเข้าซูมออกอยู่นี่แหละ OkamiJ นอกจากนี้นะเว็บ DB ก็ยังมีข้อมูลอะไรอีกมากมายนะถ้าเพื่อนๆว่างก็อยากไปศึกษาก็ลองไปกดดูได้นะมันก็มีอะไรสอนดีๆแหละนะครับผมข้อมูลเพียบนะครับผมถึงจะไม่เยอะเท่าภาคหนึ่งก็เถอะนะครับเขาก็จะพัฒนามาเรื่อยๆนั่นแหละนะครับผมเอาละครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดถูกใจให้หน่อยแล้วกันนะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะเราก็จะมีไกด์ดีๆแบบนี้มาเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมโอเคไปก่อนแล้วกันนะครับผมบ๊ายบายครับผม